สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้เช้าเช้านี่ก็สิพามาเฮ็ดกับข้าวเช้าไว้ให้กินนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิ อั่น เฮ็ดกะเพราเห็ดค่ะ มื้อนี้สิงดเนื้อมื้อหนึ่ง สิเฮ็ดกะเพราเห็ดกับไข่เจียว เฮ็ดกะเพราเห็ดไปนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้ผู้ใดได้หยังกินแหน่มื้อนี้ค่ะ ใส่ข้าวโพดอ่อน นี่ก็จะเป็นแครอท หั่นแครอทใส่นำ เศษผักมื้อนี้เราก็ไปเฮ็ดปุ๋ยหมักต่อแล้วค่ะ อยู่นี่บ่ได้ถิ้มเดะ เอาไปหมักกับพวกเศษใบไม้ ต่างจังหวัดก็กินง่ายง่ายค่ะ กับข้าวเฮ็ดอย่างเดียวก็แล้ว สองอย่างก็แล้วค่ะ ลางเทื่อก็เฮ็ดกับข้าวหม้อเดียว ก็กินแล้วหมดเรือนเลย ใส่ไข่เจียวนำ หอมหัวใหญ่ หอมนี่หวานเลยค่ะ หอมหัวใหญ่ เดี๋ยวเจียวไข่ให้เด็กน้อยสี่หน่วย อาหารหลักอยู่นี่ก็คือไข่ เฮ็ดกินง่าย ให้เด็กน้อย เด็กน้อยก็มักอยู่ค่ะ กินไข่ ค่ะไข่เจียวร้อนๆเราก็เสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วค่ะ เดี๋ยวก็มาเบิ่งกะเพรา นี่ก็มาผัดกะเพราต่อเลยค่ะ น้ำมันบ่ค่อยเน้นนะคะอยู่นี่ บ่ใส่น้ำมันหลาย พริกก็สิหั่นเอาเด้อค่ะเด็กน้อยกินเผ็ดบ่ได้ สิหั่นเอาเป็นอันนี้เอาเด็กน้อยกินเผ็ดบ่ได้ค่ะอยู่นี่ เดี๋ยวเจียวกระเทียมให้หอมนิดนึง เห็ดกับผักก็สิลงพร้อมกันเลยค่ะข้าวโพด สุกพร้อมกันเลย ค่ะเดี๋ยวก็ปรุงรสจักหน่อยค่ะ อ้วนเอาช้อนมาซิมแล้ว ซิมรสเอาแล้ว นี่เป็นรสดี เอาเล็กหน่อยซิมเอาเลยค่ะ เขากินรสเลย เอาไป เอาละ หาเลยลูก หาเข่าลงเร็ว นี่ค่ะ เช้ามาก็กินกันง่ายๆเสียแม่กับลูกค่ะเฮ็ดแล้วก็พากันกินเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อค่ะ ถ้าเกิดมักก็กดเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดแชร์ ให้เฮาสามแม่ลูกนำแหน่เด้อค่ะ บ๊ายบาย